สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดียามบ่ายนะคะ ค่ะมื้อนี้ยายนำกสิพาเพื่อนๆเฮามาเคลียร์อ่าหญ้าเคลียร์หยูออกให้อ่าต้นอ่าทุเรียนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าอ่าทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกมาได้สองปีแล้วจ้ะเพื่อนๆอ่าปลูกมาได้สองปีแล้วแต่ว่าอ่าตรงกระเปาะเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่น่ะที่อ่าตรงกระเปาะเพิ่นน่ะอ่าตรงโคนเพิ่นน่ะพี่น้องมีแต่ก้อนหินเนี่ยเป็นก้อนหินแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ้าเออก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้าเล็กก็ตัดบ่ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เอาเครื่องตัดหญ้าเล็กตัดตัดบ่ได้บัดนี้ทีนี้ยายหนอมก็เลยมาคอยได้นั่นออกเอาจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอาต้นติดต้นเฮาก็อ่าเด็ดๆเอาเนาะจ้ะเฮาก็บ่เฮาก็บ่ถอนเนาะจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันใกล้เพราะว่ามันใกล้โคนเขาโพดเนาะจ้ะเพื่อนๆอ่าก็สิคอยอันเด็ดไปนำเอาเอามีดน่ะซอยออกไปนำจ้ะเพื่อนๆจ๋ามีดซอยออกนำเพราะว่าเฮาก็สิบ่ใกล้ต้นเฮาสิบ่อันนั้นเฮาสิบ่ถอนจ้ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าย้านมันสะเทือนอ่ารากนั่นเพิ่นพร้อมโพดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าค่ะไปที่นี่ก็เฮาก็คอยอันนั้นออกคอยนั่นเพียนเดี๋ยวได้เพียนยากเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้หัวจะปลูกปีนี้จ้ะเพื่อนๆเอ่อต้นนี้หัวจังปลูกปีนี้ต้นนี้ก็หญ้าขึ้นดีดีจ้ะเพื่อนๆจ๋าเออหญ้าขึ้นดีก็เลยสิมาเคลียร์หญ้าออกให้อ่าเลาะทั้งแก่โพนนี่เฮาก็สิคอยอ่าถอนออกซะก่อนอ่าคันแต่อีกอย่างหนึ่งคันเฮาอั่นคันเฮาตะเอาเครื่องเนี่ยตัดหญ้าเล็กตัดโลดก็อ่าเพิ่นก็สิมีเหลือเหลือรากเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็สิเหลือรากอยู่เพิ่นก็สิขึ้นเร็วนะจ้ะเออยายหนอมก็คิดว่าเอาถอนออกดีกว่าอ่าถอนอยู่ห่างๆต้นออกมาจะประมาณสักฟุตหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆอ่ายายหนอมก็สิถอนออกซะก่อนแล้วก็อยู่ใกล้ต้นก็จั่งค่อยสิอ่าค่อยเอาเอามีดเล็มออกเนาะจ้ะเพื่อนๆค่อยเอามีดเล็มซอยๆๆๆออกเนาะจ้ะเพื่อนๆอ่าคันเราเอาตัดคันเราตัดอย่างเดียวก็ขึ้นเร็วจ้ะเพื่อนๆคันเราอ่าลกออกถอนออกแบบนี้เออเธอก็สิได้อยู่โดนเติบจ้ะเพื่อนๆอ่าเพราะว่าออกทั้งรากทั้งหยังแม่นบ่ล่ะจ้ะคันคันเราเอาเครื่องตัดอ่าหญ้าตัดเพิ่นก็สิยังอ่ารากอยู่เพิ่นก็สิขึ้นเร็วจ้ะเพื่อนๆจ้ะอืมได้คอยเพียร ได้คอยเพียรอยู่ซั่วสิใหญ่สินั่นให้เราเนาะจ้ะแต่ว่าทุเรียนต้นนี้อ่าต้นนี้ก็พันธุ์นกกระจิบจ้ะพี่น้องจ้ะพันธุ์นกกระจิบเนาะต้นนี้เราก็ลองมาปลูกลองเบิ่งลองมาปลูกลองเบิ่งสิเป็นจั่งใดอ่าพันธุ์นกกระจิบเนี่ยเพิ่นก็สิอ่าบ่บ่งันปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็สิเป็นอ่ากลางๆแหน่อ่ากลางๆแต่แต่ว่าก็สินั่นก็กระดุมแหน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่ายายหนอมก็บ่ได้ยินแต่เพิ่นว่าเด้ออันนี้อันนี้เจ้าผู้ขายว่าเพราะว่ายายหนอมก็บ่ทันได้ปลูกจักเทื่อบ่ทันได้ปลูกเราจั่งซื้อมาปลูกพันธุ์นี่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าผู้ปลูกอ่าผู้ขายเพิ่นเว้าให้ฟังว่าจั่งซั้นอ่าก็สิอ่าบ่บ่ถึงกับว่าบ่ถึงกับขั้นกระดุมนะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็สิประมาณกลางๆคันแม่นข้าวเราก็สิประมาณข้าวกลางว่าซั้นจ้ะพี่น้องอันนี้พันธุ์นกกระจิบจ้ะพี่น้องพันธุ์นกกระจิบนี่สิต่างกันกับกับอ่าหมอนทองจักหน่อยอ่าใบเพิ่นสิรู้สึกว่าห่างๆกว่าจ้ะพี่น้องจ๋ายายหนอมสังเกตเบิ่งเนาะอ่าใบเพิ่นสิใบใหญ่แล้วก็สิเป็นใบห่างๆใบสิบ่เป็นพุ่มเป็นพวงคือจั่งอ่าหมอนทองปานใดนะพี่น้องเอ่อใบเพิ่นจะเป็นใบใหญ่แล้วก็สิเป็นใบห่างๆจักหน่อยอ่าเลยเอามาปลูกลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดซั้นดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอ่าแต่ก่อนก็มีตั้งแต่พันธุ์หมอนทองพันธุ์กระดุมอ่าชะนีเนาะจ้ะนกกระ จ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ยายหนอมก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะค่ะขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ สวัสดีจ้า